สวัสดีครับ ครัวพ่อบ้านแนวแนวนะครับมา นี้จะมาชวน ทุกท่านย่างหมู นี่น้ำหมูมัดนะครับ นี่ได้ หมูมากิโล มัดใส่เกลือช้อนหนึ่งแล้วก็พริกไทย ครึ่งช้อนนะครับแค่นั้น คลุกเคล้านวดนวดให้เข้ากับเนื้อหมู แล้วเราจะมาย่างทำเมนูแซ่บๆของเรา วันนี้เนาะ จะขอดังไฟกันครับ นี่ใช้เนื้อหมูนะครับหั่นแบบต้องหนาเนาะ หั่นพอประมาณประมาณนะครับ หั่นประมาณเซนหนึ่งหนาประมาณเซนหนึ่ง จะย่าง ตุสุกหอมนะครับ เอาย่างเนื้อประมาณนี้นะครับเนาะ คือตั้งนอก เหลืองสุกนะครับพอให้พอดี บะฮื้อดำนะครับ เพื่อเก็บความชุ่มฉ่ำของเนื้อไว้ก่อนครับ เอานี่นะครับ เอาย่างชิ้นของเรามาเรียบร้อยแล้ว ชิ้นหมู วันนี้ ทำแนวแซ่บ หมูจิ้มแจ่วมะนาว หรือหมูย่างน้ำจิ้มสามรสนะครับตรงนี้นะ เช็ค ย่างหมูใช้ไฟแห้งหน่อยนะครับ ใช้ไฟแห้งแต่ว่ามันกลับเนาะ มันกลับมัน เพื่อใช้ไฟแห้งเพราะว่าตางนอกมันจะได้สุกเกรียม แล้วก็ ตังในมันจะได้อมความชุ่มฉ่ำเขาก็ไปกลับ นะครับ ตังในก็อย่าอมความชุ่มฉ่ำไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะกินกับน้ำจิ้มสามรส จิ้มแจ่วมะนาวแล้วก็ เราจะทำแจ่วขมสักถ้วย กินกับคะน้าใบบัวบกเอ้ย หมูย่างเราครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มของเราวันนี้เป็นจิ้มสามรส สูตรครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะ อาศัยคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตล่าสุดเนาะ เพราะ วันนี้มีวัตถุดิบตัวใหม่มานะครับ อันนี้รากผักชีนะครับรากผักชีเขาซื้อผักชีมาหนึ่งกำก่อนเด็ดเอาแต่รากไว้แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นนะครับ มะนาวผ่าไปก่อนลูกครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็กระเทียม ใช้กระเทียมไทยนะครับประมาณสามสิบกีบเนาะ ปอก ปอกคุ้นปอกเพแล้วก็นี่ พริกขี้หนู นะครับ พริกขี้หนูแมวนะครับพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะครับ ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็วันนี้จะใช้ น้ำอ้อยครับ น้ำอ้อยสองก้อน นะครับ เดี๋ยวจะมาตำน้ำจิ้มก่อนเนอะ รับแรกเลยน้ำจิ้มให้ต้องใส่ นี่ไปก่อนครับ รากผักชี โขลกละเอียดเลยครับ มือป้องเขาหน่อยมันจะเด่น รากผักชีละเอียดแล้วก็ น้ำอ้อย สองก้อน ต้องใส่น้ำอ้อยก่อนครับ ตักน้ำอ้อยก่อน เดี๋ยวมันจะมาไหน น้ำอ้อยไหนแล้วก็ คราวนี้ก็ กระเทียม ตามไปด้วย พริกขี้หนู ตำมือเลือกเลยครับ ตำพริกเหลืองแล้วก็ เขาจะมาปรุงกันเลยนะครับ น้ำตาลสองก้อน น้ำตาลจะหวานเนาะ มะนาว เขาใช้มะนาวไป ลูกเกิงก่อนนะครับ
ที่บ้าน พ่อของผมก็ รับจ้างกรีดยางก็รับจ้างทำอาหารส่วนแม่ผมก็ช่วยภรรยานะครับในการเลี้ยงครอบครัว ตอนนี้ผมไม่ได้เรียนต่อนะครับจบม หก ก็ช่วยพ่อกรีดยางนะครับแล้วก็ ในส่วนที่ผมไม่ได้เรียนต่อก็คือ ผมจะมี ทุนเรียนต่อ รายได้ผมก็ จริงๆแล้วผมก็อยากเรียนต่อครับแต่ผม
ใส่มะนาวไปลูกเกิ่งก่อน แล้วก็ตุยด้วยน้ำปลา น้ำปลาใส่สองช้อนก่อนนะครับ ปลาสองช้อน ใส่แป้งหวานไปหน่อยหนึ่ง แป้งหวานเป็น ช้อนเล็กๆ น้ำจิ้มขาดความแซ่บ เติมมะนาว สรุปน้ำจิ้มเฮาวันนี้เขาใส่มะนาวไปสองแกนนะครับ มะนาวสองแกนไปเลย มะนาวสองแกน น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ผมก็จะได้น้ำจิ้ม บักแซบ แมลงนี้นะครับ น้ำจิ้มมะนาว จิ้มสามรสนั่นเองนะครับ ไป จัดจานกินข้าวกันครับ มาครับ เข้าเลยกินข้าว วันนี้ นี่ของเชฟไนท์ เชฟไนท์วันนี้ทำแซนด์วิชทูน่า กับแซนด์วิชกล้วยหอม ง่ายๆไปดูง่ายๆครับ กินข้าวหรือยังครับ ไปกินข้าวด้วยกันเนอะ แจ่วขมแจ่วขม ครับ แจ่วมะนาวหรือน้ำจิ้มสามรสเอา กินผักนักๆครับจะได้แข็งแรงเด้อ ดูแลสุขภาพของตัวครับสถานการณ์ถึงจะดีขึ้นแต่ก็ ยังต้องดูแลกัน คือเต็มที่นะครับ จะไปประมาท ใช้ชีวิตอย่าประมาท
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, dup,